หกคำถามยอดฮิตเกี่ยวกับศัลยกรรมดึงหน้านะคะ คนไข้ของเอ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ มีการทำศัลยกรรมดึงหน้าหรือดึงหน้าดึงคอนะคะ เอรับเคสมาจำนวนมากนะคะ จะมาตอบ หกคำถาม เอได้ถามศัลยแพทย์แล้วแล้วก็บวกกับประสบการณ์ที่ผ่านมาด้วยนะคะ อันดับแรกก็คือแผลยาวไหมปกติแผล อันนี้เอพูดเรื่อง full face นะคะ แผลจะเริ่มจากข้างในผม ซึ่งหมอจะไม่ได้โกนผมออกนะคะ ผมอยู่เหมือนเดิมกรีดตั้งแต่ข้างในผมลงมา ปีนหน้าขอบหูมานะคะ แล้วก็อ้อมไปถึงข้างหลัง เมื่อหายแล้วเนี่ยจะเป็นเส้นบางๆ คุณหมอจะต้องดึงไม่ตึงจนเกินไปสำหรับส่วนของหนังแล้วก็ตัดหนังให้ออกน้อยที่สุดเท่าที่จำเป็น แผลความยาวก็จะต่างกันระหว่าง mini lifting full face lifting แล้วก็ full face and neck lifting แต่ต่างกันไม่เยอะค่ะมินิก็จะประมาณนี้นะคะ สั้นกว่า full face ก็จะยาวกว่า แล้วก็อ้อมไปนิดหนึ่งส่วน full face and neck ก็คือจะยาวสุดแล้วก็อ้อมไปถึงข้างหลังแต่ว่าผลลัพธ์ก็จะแตกต่างกันค่ะ ที่สองนะคะคำถามยอดฮิตก็คือเจ็บไหมบวมไหมแล้วก็เขียวไหมคะศัลยกรรมดึงหน้าเป็นศัลยกรรมที่ไม่เจ็บนะคะ ทุกคนรู้สึกก็ปวดหัวแล้วก็ตึงๆบ้างในช่วงแรกๆรอยรวมก็จะยังชาอยู่นะคะ แล้วก็เป็นศัลยกรรมในชั้นของผิวหนังแล้วก็ชั้น SMAS นะคะ จะไม่ได้ลงลึกถึงกระดูกอะไรดังนั้นก็คือเป็นศัลยกรรมที่ค่อนข้างเบาถัดมานะคะก็คือผ่ากี่ชั่วโมงประมาณ สี่ ชั่วโมงโดยเฉลี่ยถ้ามินิก็จะน้อยกว่านิดนึงหรือถ้าเป็นแบบ mini and full บวกกับว่าต้องเลาะพังผืดเป็นงานแก้อะไรเงี้ยก็อาจจะเป็น ห้าถึงหก ชั่วโมงนะคะคำถามถัดมาก็คือวางยาสลบหรือว่ายานอนหลับมีทั้งสองแบบค่ะ แพทย์บางท่านจะวางยานอนหลับแพทย์บางท่านจะวางยาสลบ แต่ถ้าเรามีศัลยกรรมที่มีการวางยาสลบร่วมด้วยก็จะเป็นยาสลบไปทั้งหมด แต่ถ้าเราเป็นศัลยกรรมอื่นเบาๆ จมูกที่ไม่ใช่ซี่โครงตาฉีดไขมันดูดไขมันหน้าเหนียงแล้วก็ดึงหน้าดึงคอแพทย์หลายท่านก็จะใช้แค่ยานอนหลับ แต่บางที่ก็ใช้ยาสลบคือแล้วแต่แพทย์จากผ่าไหมชาแล้วเมื่อไหร่จะหายชา ช่วงแรกก็จะชาตรงขอบหน้าทั้งหมด เดือนหนึ่งก็จะเริ่มมีความรู้สึกกลับมาบ้างกว่าจะหายชาทั้งหมดก็ประมาณ หก เดือน บางท่านก็ประมาณปีนึงแต่จะไม่เกิน หนึ่ง ปีค่ะ อาการชาก็จะหายทั้งหมด แต่ความเป็นธรรมชาติหลังจากดึงหน้าเนี่ยถ้ามีดึงหน้าอย่างเดียวไม่มีโครงหน้าด้วยจะอยู่ที่ หก เดือนนะคะ แต่ถ้ามีทั้งดึงหน้าแล้วก็โครงหน้าเนี่ยหน้าเป็นธรรมชาติแล้วก็หายชาอยู่ที่ หนึ่ง ปี การพักฟื้นนะคะเป็นยังไงแล้วก็ต้องเจอกับอะไรบ้าง การดึงหน้าเนี่ยตรงเนี้ยมักจะแบบดูเหมือนบุบตรงนี้มันไม่ได้บุบนะคะ มันแค่ตึง แล้วตรงนี้มันก็จะบวม จะมีส่วนที่บุบส่วนที่ตึงนึงจะบวมกว่า ข้างนึงจะบวมน้อยกว่า ดูไม่เป็นธรรมชาติ พูดก็อาจจะมีปากเบี้ยวบ้าง ผลช่วงแรกของการผ่าตัดอยู่แล้วนะคะพอครบ สิบ วันให้ประคบอุ่นขอบหน้า แล้วหลังจากนั้นก็คือฝึกพูดหน้ากระจกรอไปเรื่อยๆ เส้นประสาททุกอย่างเมื่อกลับมาเป็นปกติ เราก็จะพูดได้ตามปกติ ถ้าเกิดว่าแพทย์ไม่ไปกระทบกระเทือนกับเส้นประสาทนะคะอยากจะสรุปว่าการดึงหน้าก็คือการดึงหน้าทุกคน ถ้าใบหน้าเราหย่อนคล้อย มีหนังส่วนเกิน หรือว่ามีกล้ามเนื้อที่มันตกลงมายังไงก็ต้องทำศัลยกรรมดึงหน้า ปัญหาก็คือปัจจุบันนี้ คนกลัวศัลยกรรมดึงหน้าเยอะทางแพทย์หลาย ๆ ที่ก็เลยแปลงคำพูดเป็นแบบ face lift face lock อย่างอื่นอะที่มันไม่ใช่คำว่าดึงหน้า เพื่อที่จะทำให้คนไข้รู้สึกว่ากลัวน้อยลง ก็จะหาอะไรที่เบาขึ้นผ่าตัดแค่ผิวหนังผ่าตัดแค่ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง เปลี่ยนศัพท์คำพูดเป็นแบบอื่น แน่นอนค่ะ ผลมันไม่ใช่เหมือนดึงหน้าแแน่ๆง่ายและดีอ่ะมันไม่มีในโลกการทำศัลยกรรมอ่ะมันแบบแพทย์ต้องเก่งมากจริงๆอ่ะกว่าเขาจะเรียนเฉพาะทางมาได้เลยค่ะถ้าใครต้องการใบหน้าที่อ่อนเยาว์อย่างแท้จริงแล้วคุณมีความหย่อนคล้อยที่เหมาะสมกับเวลาที่คุณควรจะดึงหน้าแล้วจงทำดึงหน้าแล้วก็เลือกคุณหมอที่มีฝีมือปราณีตแผลต้องปีที่ขอบหูจอนผมต้องไม่หายแล้วก็ไม่ดึงตึงจนเกินไปดึงหน้าสมัยนี้ชิวๆไม่ต้องกลัวนะคะสาวๆ